โอเคครับ ศิลปินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โด้แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ผมเปาวเรศ โชคแสนนะครับ
ครับผม วันนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วก็นิทรรศการอะไรเล่าให้ฟังนิดนึง
อ่า อ่าวันนี้เราอยู่ที่ริชาร์ดโกไฟน์อาร์ตสุขุมวิทนะครับ
ครับ
วันนี้ก็มาในนิทรรศการเอ่อ Blue Blue Town
บูทาวครับผม
ใช่มันก็เป็นบรรยากาศของของการใช้ชีวิตในเมืองของผู้คนในสังคมเมืองเล็กๆ
ครับผม คือที่ผ่านมาพี่โดก็จะวาดภาพแนว landscape ที่เป็นผู้คนเล่าเรื่องผู้คนมากคนนู้นคนนี้เขามีอิริยาบถมีอะไรยังไงใช่ไหมครับคอนเซ็ปต์จะจะอยู่ประมาณนี้เพียงแต่ว่าคราวนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
Blue Town ดูมีสีสันเยอะมากขึ้นเลยเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คอนเซปต์ก็ยังเป็นเป็นชีวิตของผู้คนที่อยู่ในเมือง แต่ตอนนี้ผมก็จะไปเน้นเรื่องเรื่องการใช้สีเป็นหลักก็ส่วนใหญ่
ครับผม อืม
ก็อยากให้มันอยากให้แบบรู้สึกว่ามันมันมีการมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มมากขึ้นนิดนึง
อืม ก็คือเอาสีสันสร้างบรรยากาศ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็
ให้มันสวยงามเพราะว่าชุดนี้สีสันสวยมาก
<laughs> ขอบคุณครับ
อย่างเอารูปแรกเลยพี่รูปนี้อันนี้อันนี้เทคนิคอะไรก่อนทั้งหมดนี้เทคนิค
อ่าก็เป็น painting แหละครับ
เป็นอะคริลิกนะครับ
ครับ เป็นอะคริลิก
ได้
ใช่ครับ
อันนี้ตึกสีแดงเลยที่ไหนพี่
อ่าเป็นย่านแถวแถวย่านเมืองเก่า แถวเจริญเอ่อเจริญ
ตลาดตลาดน้อยอ๋อก็คือเป็นอาคารโบราณที่มันมี
ตลาดน้อยครับตลาดน้อย ใช่ครับ เป็น
งานสถาปัตยกรรมสวยๆใช่ไหมครับแล้วของจริงเนี่ยมันสีสันจัดจ้านงี้ไหม
ใช่ อ๋อไม่ใช่ครับก็เป็นตึกเก่าๆใช่
ของจริง เป็นตึกเก่าๆแต่ว่าพี่เอามาทำสีสันให้มันดูมีพี่เลือกแดง
ใช่ครับ ให้มันเป็นสไตล์ของเราแหละ
เลือกแดงเขียวตัดกันเลยแต่สวย
<laughs> ก็ ก็ลองดูครับ ก็ดูดูแล้วแบบให้มันดูมันมีความน่าสนใจอะไรบางอย่าง
อืม
สำหรับตัวผมครับ
ได้อันนี้ก็คือพอไปเจอนี่พี่สเก็ตไว้แล้วก็ค่อยกลับมาขยายงานหรือว่าถ่ายรูปไว้แล้วมาขยายยังไง
อ่าผมบันทึกบันทึกภาพด้วยการถ่ายถ่ายรูปไว้ใช่ครับ
ถ่ายไว้อ่าแต่พอมาขยายงานก็มาเติมสีสันมาอะไรลงไปตรงนี้
แล้วก็ก็มาเริ่ม ใช่ครับก็มาใส่ใส่ในแบบฉบับของเราอะแหละ
แต่ก็ยังมีคนอยู่เนาะไม่ไม่ไม่ทิ้ง
ใช่ครับ ก็ยังมีผู้คนนั่งอยู่
ยังมีผู้คนในนี้อาจจะมีอยู่คนเดียวนั่งเม่อเมออยู่แต่ว่า
ครับ ใช่ครับ นั่งเหงาเหงาอยู่
ตัวระเบียงตัวประตูอะไรเขาสวยจังเลยเนาะ
ใช่ครับใช่
แล้วพี่เลือกสีเขียวแบบตัดกับสีแดงดีสวยครับสวยภาพมันเด่น
<laughs> ก็เป็นคู่คู่สีตรงข้ามเลยครับก็ลองลองลองดูครับว่ามันจะอยู่ด้วยกันได้ไหม
อ่า ได้ส่วนส่วนกระถางดอกไม้นี้กระถางดอกไม้นี้อันนี้เป็นเหมือนต้นอะไรสักอย่าง
ใช่ครับ เป็นต้นไม้ซึ่งพอดีผมเดินไปก็แถวแถว แถวๆบ้านแหละครับแล้วไปจังหวะไปเจอพอดีแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันเข้าท่าดีมันมีอะไรอยู่ในตัวของมันจริงๆก็ไอตัว
ครับผม
background ก็เป็นสีแดงจริงๆเลยนะใช่ใช่แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันดูมันดูมัน
อืม อ้าวเหรอก็คือผนังเขาอาจจะเป็นสีแดง
ดูมัน
มันตัดกันมีเสน่ห์
มันตัดกันแต่ว่ามันอยู่ด้วยกันได้
อ่า
ครับก็เลยเออ จับ
เป็นไม้ใบ
จับมันขึ้นมา
เป็นเหมือนเป็นไม้ประดับเขาปลูกในกระถางอันนี้ก็เป็น
ใช่ครับมันอยู่ในกระถางเลย
ก้อนหินขาวๆก้อนหินใหญ่ๆที่เราประดับ
ใช่เป็นก้อนหินธรรมดาเลยแต่ผมก็มาใส่ให้มันดูมันมันมีความกลมกลืนอยู่ในอยู่ในภาพของมัน
พี่โดใช้แสงเงาที่แบบทำให้มันมีมิติอะเนาะแล้วมันสวยจังคือใบใบไม้ที่มันซ้อนกันน่ะ
<laughs> ครับครับ
อ่ามันดูรู้ใบไหนอยู่บนใบไหนอยู่ล่างแล้วมันเหมือนมีแสงเข้ามาใช่ไหมครับก็มีเงากระทบสวยครับสวยสวยสีแดงเขียวสวยเราไล่จากอันนู้นก่อนอันเล็กๆๆๆข้างในก่อน
ครับ ใช่ครับใช่ ครับ <laughs> ได้ครับได้ได้
อันนู้นก็เป็นอันนี้เป็นเหมือนคนจีนเลย
ใช่ก็เป็นเป็นคณะ
สีม่วง คณะงิ้วเหรอ
คณะงิ้วซึ่ง แถวบ้านอ่ะจะมีจะมี
ครับผม ฮะ
อ่าเขาเรียกว่าเป็นศาลเจ้า
ครับผม
ศาลเจ้าอยู่ใกล้ๆบ้านแล้วก็เขาก็จะมีกิจกรรมอะไรของเขาอยู่ภายใน
ก็คือมีงิ้วมาแสดงประจำปีอะไรเงี้ย
ใช่ อาจจะเป็นหนังกลางแปลงที่เขาจ้างมาฉาย
อ่า ครับ
หรือว่าจะเป็นคณะงิ้วที่เขาเขาเขาจ้างมาแสดงอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนซึ่งผมเข้าไปอยู่อยู่
บนกลางคืนแล้วก็หลังโรงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็เขาก็ยังเปลี่ยนเสื้อผ้ากันแล้วมีเห็นใส่ชุดอยู่แต่เก้าอี้แบบสีสวยสด
ใช่ใช่ผม <laughs> ผมชอบบรรยากาศเบื้องหลังมากกว่าที่จะว่าไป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 
อ่า
ไปเขียนหน้าฉากหรือว่าอะไรเงี้ยผมชอบ
อืม คือคือหน้าฉากคนนำเสนอเยอะแล้วไม่ค่อยมีใครเสนอข้างหลังใช่ไหม
ชีวิตของเขาจริงๆก็เลยเก็บบรรยากาศเบื้องหลังการใช้ชีวิตจริงๆของเขาขึ้นมาครับ
อ่า ครับผมได้อารมณ์เนาะได้ได้อารมณ์ได้มิติหนึ่งส่วนภาพเล็กภาพน้อยอันนั้นก็โฟกัสลงไปเป็นจุด
ครับ ใช่ครับก็ก็เป็นการเดินทางระหว่างระหว่างการเดินทางไปที่สตูจากบ้านไปสตูมันก็มันก็ได้ได้เจอได้เห็นอย่างอย่างภาพพวกนี้
ๆอ่า ครับผม
ก็จะอยู่บนรถไฟฟ้าซะมากกว่าก็อิริยาบถของแต่ละคน
อ่า ครับผม
การใช้ชีวิตอ่า
อืมเด็กนักเรียนสะพายกระเป๋า
คนอ่าเด็กนักเรียนกำลังกลับบ้าน
อันนี้ซื้อของ
ใช่ครับอันนี้ก็มีการซื้อของ
ส่วนอันนั้นก็เป็น
ครับอันนี้เป็น
สิงโตหน้าวัด
อ่าเป็นเป็นเป็นก็แถวบ้านเหมือนกันก็จะเป็นเอ่อโรงเจ
ลงเจอ่าก็จะ
โรงเจ อ่าก็จะมี
สีสัน สดใสพี่ชุดนี้
ครับ ครับขอบคุณครับ
สวยสวยสวยอุ้ยอ่ะมาตรงนี้ สวยมาด้านนี้บ้างอันนี้ก็สวยเดี๋ยวเอาอาคารก่อนอาคารสีเขียวนี่สวยยังเลย
อ่าภาพนี้ก็ได้มาจากที่ตอนนั้นที่ผมไปแสดงที่สิงคโปร์แล้ว
ครับผม
จังหวะผมก็เดินไปเรื่อยอ่ะชอบไปสำรวจเดินไปหาจุดอะไรที่แบบรู้สึกว่ามันมันมันน่าจะเอามาใช้กับงานเราได้หรือว่าความประทับใจของเราอะไรพวกเนี้ย
อืม
เราก็จะไปไปเดินไปเจอตึกนี้พอดีแล้วมันรู้สึกว่ามันสวยมาก
อืม
เราชอบชอบตึกนี้มากเราก็เลยถ่ายแล้วเก็บเอาไว้แต่ก็ยังไม่รู้นะว่าตอนนั้นจะเอามาใช้อะไรแต่รู้สึกว่ารู้สึกว่ามันสวยอ่ะมันสวยผมก็เลยถ่ายเก็บเอาไว้
อืม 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 แล้วพอมาขยายพี่ก็ใส่โทนสีเขียว
ใช่แล้วก็ ครับก็เก็บ เอ่อก็มาใช้ในในงานของเรา
ครับผม สวยนะครับตัวโครงสร้างสถาปัตยกรรมเขา
อาคารจริงๆมันก็เล่นมันก็ไม่ได้มีสีสันอะไรมากมายขนาดนี้ครับแต่ตอนนี้เราก็มาใส่ใส่ความเป็นเราเข้าไป
อืม อ่า ใส่ความเป็นเราเข้าไปนะครับก็
ครับครับ
รอยสีสีแปรงของพี่ก็ชัดเจนแล้วก็มีแสงและเงาเข้ามาสตกกระทบอันนี้ก็เป็นแบบแสงสะท้อน
ครับ ครับ อ่าบรรยากาศภายในร้านอะไรของเขาข้างล่างเขาจะเป็นร้านอาหารหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อ่า สวยครับแล้วสีสวยมากเลยสีเขียวพี่หลายเฉดจัง
ครับขอบคุณครับ <laughs>
สวยสวยสวยจริงๆนะแล้วผม
ขอบคุณครับ
เออเห็นแล้วอยากอยากไปเที่ยวแต่คืออาจจะไปแล้วของจริงอาจจะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้สีขนาดนี้ใช่ไหม
ไม่ได้สวยเท่านี้ <laughs> ได้ครับแต่ว่าก็คือมีเสน่ห์เป็นสไตล์ของศิลปิน
ครับ
สวยส่วนอันนู้นก็เหมือนกันอันเล็กอันน้อยเขาถือซองแดงนี่คือ
ใช่ครับ
อัง
มันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งคือตอนนั้นรู้สึกจะเป็นกระเป๋าหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจนะเห็นเขาถือแล้วก็ยืนรอใครบางคนอยู่ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าพอผมดูแล้วเอ๊ะมันมันมีอะไรมันมีเสน่ห์อยู่อยู่อยู่ในใน
อืม อืม ครับผม
ในในรูปเนี้ย
อืม
ผมก็เลยเขียนมันออกมาว่าเขากำลังยืนรออะไร
ที่ลง รายละเอียดแบบ นะยิบยิบยิบตัวกระเบื้องก็มีลายให้เห็นนะว่ามีความแตกต่างของการปู
ครับ ครับ ครับ
สวยครับสวย สวยสวยสวยส่วนอันนี้ล่ะอันนี้สีม่วงอันนี้สถานที่ที่ไหนเนี่ย
อันนี้ก็คือตลาดพลูเลยสถานีรถไฟตลาดพลูเลย
อ๋อสถานีรถไฟต่อภูมองจากข้างในเข้าไป
ใช่มองจากข้าง
รถไฟกำลังมาจอดอ่าอ่า
ครับมองจากข้างนอกมันอ่าสถานที่มันจะแบบ
อ่าอ่าครับ
ตรงสถานีกับด้านนอกถนนใช่ใช่ครับผมก็มองเข้าไปแล้วก็เห็นว่าเออจังหวะรถไฟเข้ามาพอดีผมก็เลยเก็บบันทึกภาพเอาไว้
ก็คือที่ซื้อตั๋วอ่าใช่ใช่ มันพอดีจอด อืม
แล้วก็เลยอ่าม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 าเพ้นมาเขียนดู
แล้วทำไมพี่เลือกสีม่วงอ่ะอารมณ์มันก็นะ
คือผมอยากให้มันสี สีพวกนี้คือผมพยายามเลือกเพราะว่าอยากจะทดลองเออถ้าเกิดมันเป็นโทนนี้มันจะอยู่
อืม อืม
จะใช้สีอะไรที่มันอยู่ด้วยกันได้อะไรประมาณนี้ครับ
อืม ก็ตัวตลาดภูมิมันก็สถานีเก่าเก่าแก่แหละพอออกโทนสีม่วงๆอะไรก็ก็ขลังอ่ะเป็นความแบบเป็นความเก่าอะเนาะ
ใช่ครับ มันเป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆเกือบเกือบเกือบค่ำๆแล้วแหละ
ช่วงเย็น
เพราะตรงนี้มันก็จะออก background มันจะออก มืดๆหน่อย
อืม
ช่วงหัวค่ำ
สวยครับสวย สวยเนาะก็คนรถไฟมาจอดพอดี
ครับจังหวะพอดีครับ
แล้วก็ตัวผนังเขาโค้งอย่างนี้พอดีแหละตรงช่องที่คลายตัว
ใช่ครับแต่สีจริงๆก็ไม่ใช่สีนี้นะ
อ่าไม่ใช่สีนี้เขาอาจจะทึมๆหน่อยเพราะถ้ามองเข้าไปทึมๆแต่ข้างนอกนี่ของกินเยอะ
<laughs> ครับ ครับ
ของกินอร่อยเยอะตลาดโพ
ใช่ครับใช่ครับว่างๆเรียนเชิญนะครับ
ได้ครับ ได้ไปดูฝั่งนู้นบ้างครับฝั่งนู้นก็หลายลูกสวย
ครับ